สวัสดีครับมาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official กับรายการ
เขย่าโซเชียลกับหรั่งเอิญ Total เครื่องมือช่างคุณภาพมีจำหน่ายทั่วโลกมากกว่า 180 ประเทศ
รับประกันคุณภาพสินค้านาน 1 ปีเต็ม
Total Shop ศูนย์รวม เครื่องมือช่างมีจำหน่ายมากกว่า 37 สาขาและร้านค้าตัวแทนทั่วประเทศไทย
แผ่นสะดุดหรือไงแผ่นสะดุด
สะดุด
อ่ะตอนนี้โทโต้มีแบต 42 โวลต์นะขุมพลังใหม่กำลังไฟแรงชั่วโมงการทำงานเนี่ยยาวนานมากนะครับ สามารถหาซื้อได้ตามออนไลน์และโทโต้ช็อปแผ่นสะดุด
อากาศเปลี่ยน อากาศเปลี่ยน ไม่ค่อยดีวันนี้อากาศเปลี่ยนอากาศเริ่มเย็น
นะอุตส่าห์ จดใบอ่านผิด
อากาศเปลี่ยน
โอเค
อะไรเครื่องมือช่างมากมายของเรานะครับส่วนรวมเครื่องมือ
ครับวันนี้วันที่ 9 นะครับ 9 ธันวาคมเนี่ยย้อนกลับไปเนี่ยประมาณสัก 3-4 วันเนี่ยเกิดเหตุอันยิ่งใหญ่อีกแล้ว
กลับมาแล้วครับ สันติภาพไม่มีอยู่จริงครับเริ่มแล้วครับ
มันเอาอีกแล้ว
ยกที่สองนะครับเริ่มแล้วครับรีแมตช์กันอีกทีครั้งนี้
ครั้งนี้เอาไง
ขอให้จัดให้จบนะครับขอให้ไร้ข้อกังขาไม่ต้องมีอะไรคาใจใดๆกันอีกนะครับเอาให้สิ้น เอาให้หลาบจำนะครับเอาให้แบบว่าเอาให้สังง่องไปเลยนะครับ สันติภาพไม่มีอยู่จริงนะครับ เริ่มจาก7 ธันวานะฮะ
ตั้งแต่วันที่ 7 เลยนะ 7เพิ่ง2
7 ธันวา
วันเองนี่
ครับผมเริ่มที่7 ธันวานะครับ 14:15 น.นะครับกัมพูชาเปิดฉากยิงด้วยปืนเล็กเข้าใส่ไทยบริเวณภูผาเหล็กพลานหิน8ก้อนจังหวัดศรีสะเกษนะครับเหตุมันเริ่มจากตรงนี้นะครับ 14.16 น.นะครับปะทะต่อเนื่องกัมพูชาเริ่มใช้ปืนไร้แสงสะท้อนนะครับ 14:50 น.การปะทะยุติลงทหารไทยได้รับบาดเจ็บ2นายนะครับ ทหารไทยที่ได้รับบาดเจ็บนะครับก็มีสอ.อนุชาติเรือนคำนะครับถูกยิงที่ขานะครับแล้วก็พลทหารพรชัยจำปาตูมถูกยิงที่หน้าอกนะครับ
สิบเอกนะสิบเอกโดนหนึ่งคน
ครับ ถูกยิงที่หน้าอกนี่หมายความว่า คือมันหมายเอาชีวิตเราเลย ยิงอัดเข้ามาที่หน้าอกเดชะบุญเราใส่เสื้อเกราะนะครับแต่ก็มีรอยฟกช้ำก็คือว่าถ้าไม่มีเสื้อเกราะก็เรียบร้อยนะครับมันเริ่มมาอย่างนี้แล้วเนี่ยไทยก็ต้องตอบโต้นะครับตอบโต้อย่างสาสมกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ
เรียบร้อย
วันที่8เนี่ย
เช้า
จนถึงวันนี้เลย สาดกันยาวๆเลยโอ้แต่คราวนี้ F16 ขึ้นไวมาก ไวมากครับเสิร์ฟไข่แต่เช้าเสิร์ฟไม่หยุดจนถึงตอนนี้ก็ยังเสิร์ฟอยู่เสิร์ฟให้หนักนะครับ เรื่องนี้ผมว่ามันน่าจะเริ่มจากตอนแรก ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีการประชุมออตโตวานะครับแล้วเราเนี่ยอยู่ในที่ประชุมเรางัดหลักฐานเด็ดขึ้นมาคือเป็นคลิปนะครับที่ว่า ฐานเหมียนเนี่ยทำโทรศัพท์ตกไว้พอเปิดออกมาเป็นคลิปการ วางทุ่นบึ้มกับบึ้มในไทยเงี้ยโอ้โหทำให้เขมรเนี่ยดิ้นเลยโอ้โหตายแล้วเจอคลิปนี้ก็ไปไม่ถูกไม่มีลูกออกแล้วคือเรามีหลักฐานชัดเจนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่ม หึ่มใส่กันแล้วก็นั่นนะครับก็เริ่มเปิดฉากถล่มกันแล้วครั้งนี้คือว่า ผมว่าส่วนหนึ่งนะมาจาก แรงกระตุ้นในโลกโซเชียล
อืม
ตัวผมยังคิดเลยเนี่ยตอนฐานไทยเราได้รับบาดเจ็บ2คนเนี่ย ถูกที่ขาที่หน้าอกเนี่ยผมคิดเลยครั้งนี้จะตอบโต้ยังไง
อืม
คราวก่อนก็ขาที่ 7ก็เงียบ
อืม
คราวนี้มาโดนอย่างเงี้ยจะตอบโต้ไงตอนนั้นผมยังคิดเลยเรียกตอบโต้ด้วย A4 อีกแล้ว คือ ประชาชนคนไทยมันรู้สึกแบบมันไม่โอเคแล้วแต่ครั้งนี้โอ้โหสวนกลับไปแบบว่าสนั่นหวั่นไหวอ่ะเอาง่ายๆเอาให้หลาบจำก่อนหน้านี้นะตอนฐานไทยได้รับบาดเจ็บ
อืม
ถูกปะทะ ผู้อินฟูเหม็นทั้งหลาย
อืม
หลายคนเหม็นหลายคนไอ้แว่นคนหนึ่งหัวเด็กเธอก็บักบอยของเรา
อืม
เฮ้ยเปิดเลยดินี่เปิดเลยเฮ้ยเหตุผลแค่นี้ก็เปิดได้นะเปิดเลยบางคนก็บอกน้ำมัน F6 หมดหรือเปล่า
อ
นี่โอ้โหเยอะหืยันเปิดมาเลยเปิดมาเลยถ้าเป็นไงบ้างตอนนี้พวกเราเป็นยังไงบ้างล่ะพวกมึง
ม
สะสมหรือยังอะไปเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับระบบไทยไปเล่นแต่คราวเนี้ย ถ้าเป็นคราวก่อนเนี่ยเราได้รับบทเรียนมากมาย ว่าไอ้การที่เราปณิประนอมไอ้การที่เราสุภาพบุรุษไอ้การที่เรามีมนุษยธรรมต่อเขาไอ้การที่เรานู่นนี่นั่นต่อเขาแล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไง
อืม อืม
หลักฐานอะไรแล้วแต่ที่เราเก็บไว้อะไรก็แล้วที่เราไปแคร์สายตาชาวโลกว่าเฮ้ยเราเปิดก่อนเราไปรังแกนู่นนี่นั่นแล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไง ผลลัพธ์มันออกมาไม่ดีเลย
อืม
ครั้งนี้เราน่าจะอยู่ในจุดที่ไม่ต้องไปแคร์สายตาใคร ไม่ต้องไปสนแล้วนะครับส่วนที่เราได้เราต้องได้ส่วนของกูคือของกูเป้าหมายไทยก็คือว่ายึดพื้นที่คืน
อืม อืมยึดของเรา
ที่มันเป็นของเรายึดเอาเฉพาะของเราคืนใช่ป่ะ
เราไม่ได้อยากได้ของคุณหรอกเออ
ตอนนั้นเรารู้สึกแค่นี้แล้วผมไม่สนนะตอนเนี้ย ผมไม่สนว่ายอดตุยของเขาจะเท่าไหร่ มันก็ไม่มีความหมายละครั้งนั้นมันเราก็ว่ามันตุยเท่านั้นเท่านี้มันแพ้เท่านั้นนี้ มันก็ไม่เคยสนใจประเทศมันก็ไม่สนใจแล้วเราก็ไม่สนใจเช่นกันคือมึงจะตุยเท่าไหร่ไม่รู้กูต้องได้พื้นที่ของกูคืนนะครับ
อืม
ที่เห็นเนี่ยที่ตามข่าวนะที่ยึดมาได้บ้างแล้วนะครับหลายที่แล้วก็ดำเนินการยึดต่อไปถล่มต่อไป
อืม มีที่ไหนบ้าง
ก็มียึดปราสาทคณาอันนี้ยังไม่ 100%
ยังไม่ 100% โอเค
ตกดึกออกมาแก้ข่าวยึดได้ละควบคุมพื้นที่ได้แต่ยังไม่เต็ม
ข่าวมาแบบนี้
100% ทั้งหมดนะครับแล้วก็ถล่มกระเช้าขึ้นปราสาทตาควายเนิน 350อันนี้ถล่มไปละถล่มกระเช้าขึ้นถล่มคาสิโนที่ช่องอานม้าโอ้โหภาพนั้นประทับใจมากภาพบึ้มลงมาอันนี้เขาว่าตรงเนี้ยมันคือ
อันนี้จบสิ้นเลย
ที่บัญชาการปล่อยโดรนของมัน แล้วก็มีที่เป็นเหมือนเป็นคลังแสงเก็บอาวุธหนักไว้ตรงนี้แล้วก็บึ้มซะเลยจบไปนะครับแล้วก็ยึดบ้านเปยจันหรือหนองยาแก้ว
อืม อ่า อืม
หนองจานหนองยาแก้วเขาว่ากันว่าตอนนี้ได้หมดแล้ว
ได้หมดแล้วนะ
ยึดคืนหมดแล้วที่ว่ามันมาอยู่แล้วมันไม่ไป ทำเมินตีเมินมาอยู่แล้วอยู่เลยเนี่ยยึดได้แล้ว แล้วก็ยึดทางขึ้นเขาพระวิหารนะครับยิงทำลายเสาแอนตี้โดรนนะครับพื้นที่พระวิหารและห้วยตามาเลียนะครับ กวาดล้างสวนมะม่วงที่ลุกล้ำเส้นปฏิบัติการ บริเวณช่องละยีนะครับทิศตะวันออกทางช่องจอมนะครับโอ้โหเอาหมดนะครับ
เอาหมดเลย อันนี้เรากำลังเก็บ
ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆกำลังซัดกันอยู่
ตอนขณะที่เราเล่าอยู่เนี่ยกำลังซัดกันอยู่เนี่ยกำลังมีเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
เดี๋ยวว่ากันอีกทีกำลังนัวเนียกันอยู่ขอแต่ผม แล้วก็มีตรงปราสาทตาควาย
อืม
ตอนแรกนึกว่าบึ้มปราสาทแล้วดูจากคลิปเนี่ยจะมีภาพให้ดูเนี่ย คือบึ้มไปนั้นอ๋อบึ้มโดยรอบๆปราสาทตาควายเนี่ยเป็นปราสาทตาควายเป็นสมรภูมิที่เรายึดยากที่เขาว่าครั้งแรกเนี่ยเราได้แล้ว
อืม
แต่ไปถอยให้เขามาเก็บศพเก็บอะไรเงี้ยสุดท้ายเนี่ย
อืม
มันโพสต์กันหน้าสลอนอยู่ที่ปราสาทเอาปราสาทเนี่ยมาเป็นบังเกอร์ บางคนนะครับเสียงประชาชนบอกว่าบึ้มไปเลยไหมปราสาท กรมศิลปากรเราเก่งอยู่แล้วเดี๋ยวบูรณะได้บึ้มไปเลยไหมเอาที่คืนก่อนแต่เราก็ยังคงไว้ซึ่งปราสาทนะตรงนี้มันยากเพราะว่ามันวางทุ่นบึ้มไว้หมดเลย
อืม
มันเป็นสมรภูมิ
แล้วทำเลอาจจะแบบเราเสียเปรียบหรืออะไรเงี้ย
ใช่มันเสียเปรียบตรงเนี้ยผมตรงเนี้ย เขาเรียกว่า ไคลแม็กมันอยู่ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยที่แบบเล่นกันยากแล้วครั้งนั้นน่ะเราสูญเสีย ทหารไทยตรงนั้นน่ะหลายคนอย่าให้ตรงนั้นสูญเปล่า
อืม
ครั้งนี้อยากให้เอาคืนอยากให้เอาคืนให้ได้ครับตรงปราสาทตาควายหรือตรงไหนที่มันเป็นสงเราเอาให้หมดเอาให้หมดนะครับแล้วก็ผมชอบอันนี้
อืม
ยิงทำลายอนุสาวรีย์ม้าทอง
เออผมเห็นอยู่ในคลิปม้าทองเลยนะ
ไม่เข้าใจว่าคืออนุสาวรีย์อะไรว่ากันว่าคือสัญลักษณ์ของกองพลสนับสนุนที่3ของกองพันกัมพูชาบริเวณพลานหิน8ก้อนเป็นสัญลักษณ์เขาม้าทอง
ม้าทองของโบโซ่วะ
โบโซ่ออกมาโพสเลยไม่ใช่บริษัทผม
โบโซ่เป็นบริษัทม้าทองไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้ บึ้มม้าหักไปแล้ว
ผมตกใจเลยโบโซ่โดนซะแล้ว
ม้าทอง บึ้มไปแล้วนะครับตอนนี้ค่อยๆบึ้มไปทีละจุดทีละจุดทีละจุดค่อยๆเอาคืนนะครับตอนนี้ ถามว่าเราในฐานะคนไทย รู้สึกยังไงกับเหตุการณ์นี้
อืม
ส่วนหนึ่ง ยอมรับว่า สะใจ
อืม
สะใจในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเรากระหายสงครามเลยไม่ใช่คือมันถึงเวลาแล้ว หลายที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้สึกว่า ประเทศเราด้วยศักยภาพด้วยยุทโธปกรณ์ด้วยอะไรทุกอย่างเราเหนือกว่า
อืม
เราพูดเสมอว่าเราเหนือกว่าเหนือกว่าเหนือกว่าแต่ที่ผ่านมาเนี่ยไฟแรกเนี่ย
อืม
เฮ้ยมันจบไม่สวยมันแบบว่ามันไม่รู้สึกว่าเราเหนือกว่าเราถูกเขารังแกด้วยซ้ำถูกเขายั่วยุถูกประเทศที่เล็กกว่ายั่วยุ
อืม
และครั้งเนี้ยมันเราต้องตอบโต้ให้สาสมอย่างเงี้ยเอาให้หนักลุกคืบให้หนักเอาให้หนัก
อืม
ให้จำให้หลับจำนะครับ บางทีเนี่ย เราสังเกตเนี่ยประเทศมหาอำนาจทั้งหลายเนี่ยที่เป็นมหาอำนาจเนี่ยส่วนใหญ่มันดื้อทั้งนั้น
อืม
ส่วนใหญ่เวียทั้งนั้นอเมริกา รัสเซียจีนอย่างเงี้ยมันมีพระเดชพระคุณทั้งนั้น
อืม
เราเนี่ยจะมีแต่พระคุณอย่างเดียวแล้วเป็นยังไงมันก็มองเราโบ
อืม
มองข้ามพอดีด้วยมันก็มองข้ามมันก็ไม่กลัวมันก็เหิมเกิมครั้งเนี้ยต้องเอาให้หลาบจำนะครับเอาให้แบบว่า
อืม
เอาให้ร้องขอชีวิตอะเอาให้ร้องขอชีวิต แต่ตอนมีเหตุขึ้นมาเนี่ยปึ้งปั้งขึ้นมาเนี่ยจังหวะนั้นเนี่ย มาอยู่แล้วคนนี้เขามาตามนัดอยู่แล้วนะครับ อีมาลี
มึงก็มาเลย
อีมาลี มันไวจริง มาลีแถลงทันที เราเปิดก่อน อีกแล้วมาลีอีกแล้วผมเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ย
อืม
เราต้องมีหลักฐาน
อืม
ดาวเทียมมีอะไรมี
อืม
บ้านเขามีหรือเปล่าไม่รู้บ้านเรามีเชื่อว่าทุกอย่างมีหลักฐาน เราตอบโต้ไปเขาจะบอกว่าเราเปิดก่อน แต่หลักฐานเรามีว่าเขา ยิงใส่เราก่อนเขาอาจจะยิงด้วยปืนเล็ก
อืม
เสียงมันอาจจะไม่ดัง
ปิ้วปิ้ว
ปิ้วปิ้วมันก็ดูเงียบๆชาวโลกไม่ได้ยินไงแต่พอเราสวนด้วย F16 เนี่ย เสิร์ฟไข่ให้กินหลายๆลูกไข่เบอร์0เนี่ย บางทีบอกให้อยากให้เสิร์ฟไข่นกกระจอกเทศให้กินเลย <laughs> พอเราเสิร์ฟไปเรื่อยเนี่ยภาพมันจะออกมาดูอลังการคือจะมองว่าเราเปิดก่อนแต่จริงๆแล้วเนี่ยหลักฐานมีเชื่อว่าหลักฐานมีแต่เราน่าจะถึงจุดที่ว่าไม่ต้องไปแคร์แล้ว
อืม
ไม่ต้องไปแคร์ชาวโลกและอะไรเงี้ยใส่ก่อนให้เราได้เปรียบก่อนค่อยว่ากัน
ก็เมื่อเช้านี้เราเช้าวันที่9เนี่ยประมาณที่ผ่านมาประมาณสัก2 ชั่วโมงมั้งที่เราดูอะไรอ่ะท่านนายก ไฟเขียวแล้ว
ไฟเขียวไฟเขียวนานแล้วด้วย
แต่แกออกมาพูดพูดพูดโอ้โหแบบ
ใช่ใช่ แล้วก็เป็นไปตามเดิมนะครับประธานอาเซียนนะครับอันวาอิบราฮิมเอาอีกแล้วนะครับเด้งอีกแล้วนะครับ
เขาเป็นใครเนี่ย
เขาเป็นประธานอาเซียนเสนอตัวเป็นคนกลางอีกแล้วนะครับเป็นคนกลางที่เอียงตลอดเลยนะครับเป็นคนกลางที่ควรจะชูนิ้วกลางให้จริงๆอันวาอิบราฮิมครับเสนอตัวไก่เกลี่ยนะครับกังวลประเทศไทยกับเขมรรุนแรงนะ ให้ยึดหลัก ยับยั้งชั่งใจไว้ให้เคลียร์กันขึ้นโต๊ะเจรจาเนี่ย เสียงส่วนใหญ่ประชาชนส่วนใหญ่เลยแทบทั้งหมดเลยเนี่ย บอกเลยว่าบอกกับอับนุอาเลยว่า ไม่ต้องเสือก มึงกี่ทีแล้วมึงเจรจามึงก็เห็นอยู่เจรจากี่ทีแล้ว
เหรอพูดอย่างนี้เลย
พูดอย่างนี้เลยผมเห็นหลายคนคอมเมนต์เลยทั้งอินฟูทั้งดาราทั้งหลาย ผมเห็นพี่แท็คพลันยูเขาไปคอมเมนต์อยู่ในข่าวไม่ต้องเสือก คือไม่ต้องเสือกเลยคือมึงจะ มือที่สามมึงอย่ามายุ่งทำไม
เออ
สีจิ้นผิงเคยบอกแล้วว่าไม่ต้องเสือก
อืม
คือไม่ต้องยุ่งมันเป็นเรื่องระหว่างสองประเทศนี้ให้มันเคลียร์กันให้จบให้มันจบไปไวๆทีไม่งั้นหนูมันขึ้นตัวเจรจามันก็เอาอีกตัวเจรจาอะไรมันก็เอาอีก
อืม ไม่จบไม่สิ้นสักที
ไม่ต้องยุ่งเลยไม่ใช่หรือมึงเอาชีวิตมึงเอาประเทศคนมาเลก็ทัวร์ลงเขานะคนมาเลก็ไม่โอเคที่เขาเข้ามาเสือกเนี่ย คือมันไม่ใช่เรื่องของมึงแล้วมึงพอมึงมันมาทีไรมันเอียงตลอด
อืม
มันเอียงไปทางผลประโยชน์มันไม่เอียงไปทางเราอ่ะคือมันเป็นคนกลางที่มันไม่กลางเป็นคนกลางที่มันเดี๋ยวมันเอียงซ้ายเดี๋ยวมันเอียงขวาคือมันน่าให้นิ้วกลางจริง หลายคนผมเห็นในคอมเมนต์บอกอันว่าไม่ต้องเสือก ไม่ใช่เรื่องของมึงแล้วมึงถอยไปเลยมันไม่ต้องยุ่งเลย แต่ผมชอบนายกนะครับพอสื่อสัมภาษณ์นายกให้สัมภาษณ์
อืม
นายกเรานะครับนายกหนูของเราประกาศกล้าวนะครับสัมภาษณ์ยืนยันปฏิญาณสันติภาพจบลงแล้ว
อืม
ที่ปฏิญาณกันนั้นนะ หลังกัมพูชาลุกลานซัดกับผู้เรียกร้องให้เจรจาว่าให้ไปบอกฝ่ายตรงข้ามให้หยุดก่อน ย้ำเวลานี้ไทยเลิกอดทนแล้ว
อืม
อยากจบอะไอ้พวกเรียกร้องให้จบอะไอ้อันวาอะไรนะไปคุยไอ้เหมียน
อืม
นึกมาคุยกับกู
อืมประมาณนี้ประมาณนี้อืม
ไม่สน สาดไป
อืม
สาดไปเอาให้อยู่เอาให้จังหนับนะครับสาดไปเรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับแต่ของเรา ก็เป็นห่วง ฐานไทยนะครับกับการสูญเสียก็อยากให้สูญเสียให้น้อยที่สุดนะครับส่วนฝั่งนั้น ตามเรื่องตามราวเลยเพราะ หลายๆครั้งเราทนดูอยู่นานแล้วครั้งนี้ผมขอให้ครั้งนี้จบจริงๆนะผมขออย่างเดียวนะ
อืม
อย่ามีแบบว่าฮัลโหลหยุดยิงเนี่ย ไม่เอานะไม่เอานะตอนนี้ใครต่อต้านเนี่ยใครถือว่าทรยศชาติเลย
อืม
ครั้งนี้ไม่ต้องหยุดครั้งนี้เอาให้กำลาบเอาให้หลาบจำเพราะว่ามันหลายครั้งแล้วแต่หลังจากมีเหตุการณ์เนี่ย ตั้งแต่วันที่8จนถึงวันเนี้ย ที่ F16 เราล่อนถล่มอยู่เนี่ย วุ้นเส้นดิ
อืม
อยู่เฉยไม่ได้วุ้นเส้นโต้เลยวุ้นเส้นทิ้งบอมกลับเด้ ทิ้งมาเป็นคลิปกับลูก
บ้า
ปล่อยคลิป โอ้ย
สูตรสแกมเมอร์
โซสแกมเมอร์ นี่เหมาะ มึงนี่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงก็เรียกว่าเหมาะสมด้วยประการทั้งปวง เจ้าพ่อสแกมเมอร์วิธีสกปรก
อืม
ปล่อยคลิปนะครับเป็นคลิป นายกเรานายกคนปัจจุบันของเราร่วมเฟรมกับผู้ว่าจังหวัดไพลินอะไรของเขา คือจะบอกให้รู้ว่าเคยมีความสัมพันธ์เคยมีมิตรภาพต่อกันนะครับก็บอกว่า
ก็ใช่ไงอดีตก็เป็นไปได้
ก็ใช่มาเป็นไปได้ก็ตอนนั้นยังไม่อะไร
ปัจจุบันไม่ใช่แล้ว
<laughs> มึงอะไรของมึงวะ
ปัจจุบันไม่ใช่แล้ว
ก็ผมไม่คิดเลยว่า นายกอนุทินเพียงเพราะหวังคะแนนเสียงในอนาคตถึงกับเอาชีวิตของกองทัพและประชาชนมาเดิมพันนี
อืม่
ด้วยการประกาศสงครามกับกัมพูชาในเวลาที่กองทัพกัมพูชาไม่ได้ตอบโต้นี่
นี่
มึงนี่แม่ง นี่ก็เสริมอีกว่า ก่อนเป็นนายกเป็นเพื่อนนี่แต่เมื่อท่านเป็นนายกแล้วกลับลืมมิตรภาพนี่ เราเข้าใจความรักชาติแต่เราไม่ควรประกาศสงครามกับคนที่ไม่ยอมตอบโต้นี่ไง
มึงก็เข้าใจวิธีรบดิมึงก็สูตรใครสูตรมันนะเว้ย
ยิ่งปล่อยคลิปออกมาเนี่ย ทำให้เรารู้สึกดีกับนายกขึ้นไปอีกระดับนึง
อืม
ก็มันทำให้รู้ว่าครั้งหนึ่งกูเคยมีความสัมพันธ์กับพวกมึงแหละครั้งนั้นยังไม่มีปัญหากันแต่ครั้งนี้ถ้ากูต้องเลือก กูก็ต้องเลือกชาติดิ
อืม
กูจะเลือกความสัมพันธ์อะไรมึงเป็นเพื่อนแล้วมึงซาเวีย ก็มึงไม่เฟี้ยวมึงก็ต้องโดนดิมันก็ต้องอย่างนี้อยู่แล้วอะที่ไหนมึงก็ต้องอย่างนี้แล้วครั้งนี้ถือว่าโอ้โหตอนนี้ คนไทยตอนนี้รู้สึกแบบว่า กลัวอย่างเดียว กลัวสั่งหยุดแค่นั้นแหละที่เหลือศาสตร์ไปยาวๆผมไม่รู้ว่าจะจบยังไงนะเพราะตอนนี้ยังไม่จบก็ไปเรื่อยๆเอาให้หลับจำ
แต่ว่า มีคำปฏิของอะไรนะแม่ทัพใช่ไหมนี่คำ
นี่ครับผมชอบคำนี้โอ้โหนี่ครับ
สุดยอดเลยนี้
พลเอกนะครับชัยพฤกษ์ด้วงประพันธ์ครับเสนาธิการทหารบกลั่นเลยครับ เป้าหมายของกองทัพคือจะทำให้กัมพูชาสิ้นสภาพขีดความสามารถทางการทหารไปอีกนานนะครับเพื่อความปลอดภัยของลูกหลานเรานี่ครับโอ้โห
ของลูกหลานเรา
คำนี้นะมันเป็นอะไรที่แบบ แบบว่าถ้าทำอย่างนั้นได้จริงนะครับโอ้สุดยอดกองทัพไทยต้องเอาให้มันสิ้นสภาพนะครับโอ้โห
เอาเลยเพราะเดี๋ยวผมเนี่ย จะมีงานไปช่วยกองทัพอยู่เอาเลย
เอาครับโอ้โห
เดี๋ยวเราจะลงภาคใต้ไปช่วยกองทัพอยู่แต่วันนี้เราต้องทำให้เรารักหน่อยทำให้เราแบบ
โอ้โหนี่คือแบบว่าโอ้โหถ้าพูดออกมาขนาดนี้คือแบบ
ใช่
ทำให้
เพื่อลูกหลานเราจะได้ไม่ต้องมา
ไม่ต้องมาหวาดระแวง
ใช่ไม่ต้องมาเจ็บตัวไม่ต้องมาเสีย
ผม ดูจากข่าวผม โคตรเห็นใจผมดูข่าวแม่งโคตรน้ำตาจะไหลที่ ประชาชนตรงบริเวณชายแดนที่ประกาศอพยพแล้วเขาอพยพกันโดยที่เขาไม่ได้พร้อมด้วยแต่ก็ต้องออกไปแล้วพอไปสัมภาษณ์ประชาชนน่ะตามตะเข็บชายแดนตามชายแดนที่อพยพเขาบอกว่าเขาเอาให้มันจบเลยเขาพร้อมไปเขาพร้อมเนี่ยพร้อมอพยพ
ให้ติดตามไปดูที่เขาต้องการอะไรไหมเราก็ไปช่วยกันดีกว่า
เขาอพยพเขามีศูนย์อพยพก็แต่ไม่ให้ลงพิกัด เดี๋ยวมันรู้
ใช่ไหมเราก็เลยเดี๋ยวรอโอเคมันมีใครมา
จะมีมวยที่ผ่านเขา ลูกเด็กเล็กแดงคนเฒ่าคนแก่เราเขาว่าตอนอพยพมีเสียชีวิตด้วย เขาป่วยเขาอะไรเขาช็อกโอ้โหเนี่ยมันเป็นความวุ่นวายขนาดเนี้ย
ใช่ใช่ครับป่วย เราต้องผ่านวิกฤตนี้ได้เพราะเรามาจากน้ำท่วมเสร็จปุ๊บ
ใช่ มาต่อช็อตนี่เลยอย่างเงี้ย
โอ้โหต่อช็อตนี้เลยพี่
นี่คือความแบบว่าความวุ่นวายของสงครามแต่ว่าประชาชนเขาก็โอเคเขาเข้าใจเขาคือแบบว่ามันจำเป็นจริงๆอพยพหนีไปก่อนอย่างเงี้ยแต่ ถ้าเป็นแบบคราวก่อนอพยพไปแล้วกลับมาเหมือนเดิมอพยพไปแล้วกลับมาเหมือนเดิมมันก็ไม่จบดิก็อพยพอยู่นั่นต้องเห็นใจผู้อพยพด้วยเราเห็นใจผมดูในคลิปโอ้โหแม่งเลย
จะกินจะอยู่จะนอนมันลำบากหมด
คือครั้งเนี้ยจะกินจะอยู่นอนมาลำบากหมดเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเงี้ยครั้งเนี้ยอพยพเนี่ยออกไปแล้วเนี่ยครั้งนี้เอาให้แม่งเอาให้จบเอาให้จบจริง
เพื่อเขาได้กลับมาอยู่แล้ว สบายใจ
จะได้ไม่ต้องซ่าอีก
อยู่เย็นเป็นสุข
อยู่เย็นเป็นสุขจะได้ไม่ต้องซ่าอีกครั้งนี้เห็นใจมากนะครับ
อ่ะเดี๋ยวมาติดตามเรื่องข่าวต่อไปเราก็จะพยายามตามเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีคงผมดูแลยาวคงมีเรื่องมันๆแน่นอน
คงศาสตร์กันไปยาวก็เอาเงี้ยครับเอาตามเสนาธิการทหารบกนะครับโอ้โหผมขอบคุณมากครับนี่เอาให้มันสิ้นสภาพเอาให้มันร้องขอชีวิตเอาให้มัน หลาบจำเอาให้มันแอะไม่ได้เอาให้มันแบบว่า เอาให้มันอยู่ในการ control แล้วนะมันจะได้ไม่ซ่าเอาให้สิ้นสภาพทางการทหารเอาให้มันไม่มาซ่าไม่เป็นปรปักษ์อะไรต่ออะไรเพราะดูแล้วเนี่ยอย่ามาพูดถึงความเป็นมิตรภาพสันติภาพตรงนี้มันไม่เคยเห็นจากมันเลยนะครับเราก็ทำในตรงส่วนของเราตรงไหนเราควรยึดคืนเราก็คืนแต่ว่ากันว่านะ
สิ้นสภาพจริงๆเลย
อันนี้ยังไม่ชัวร์นะว่าจะไปถึงปอยเปต ว่าจะไปถล่มคาสิโนนั้นถ้าถล่มตรงนั้นได้จบ ถ้าถึงตรงนั้นได้มีนักวิเคราะห์มาว่าถ้าถล่มคาสิโนสายท่อน้ำเลี้ยงของมันได้คือจบมันไม่มีเงินมันจบ ก็ขอให้มันจบจริงๆครับครั้งนี้ให้มันจบจริงๆรุ่นต่อรุ่นแล้วนี่ตรงเนี้ยขอให้มันเป็นของขวัญปีใหม่
ขณะที่เราพูดอยู่เนี่ยเทปเนี่ยมันจะออกเสาร์หน้าเผลอเรียบร้อยไปแล้ว
ยังไม่จบ
<laughs> เผลออาจจะ
ประวัติศาสตร์ยังไม่จบเดี๋ยวค่อยมาสรุปกันที
เกิดอะไร นี่เราทำเทปกันวันที่9นะครับท่านผู้ชมวันที่9ธันวาแล้วก็เดี๋ยวปล่อยสัปดาห์หน้านี้
ก็เป็นกำลังใจให้ฐานหารของเรานะครับที่ พีชีพเพื่อชาติที่ต่อสู้เพื่อประชาชนชาวไทยเป็นกำลังใจให้ครับขอครั้งนี้เอาให้อยู่เอาให้จบเอาให้จังหนับนะครับเอาให้การสูญเสียน้อยที่สุดส่วนทางฝั่งเขาแล้วแต่เลยนะครับเป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆกันคัรับ
ครับ คร บ อ่ะเดี๋ยวมาต่อ EP หน้านะครับใครสนใจเครื่องมือช่างโทโทก็ไปหาดูได้ตามช็อปตามออนไลน์นะครับมีเครื่องมือช่างคุณภาพแบตอึดทนนาน